Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านวังตะเคียน ตั้งอยู่เลขที่ 600 หมู่ที่ 4 ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ประวัติโรงเรียนบ้านวังตะเคียน ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2476 ที่ตั้งเดิมอยู่ห่างจากที่ตั้งโรงเรียนปัจจุบันประมาณ 3 กิโลเมตร สาเหตุการย้ายที่ตั้งเดิม เนื่องจากในปีพุทธศักราช 2496 เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ ทำให้โรงเรียนและบ้านเรือนเสียหายอย่างหนัก ราษฎรจึงร่วมใจกันอพยพหมู่บ้านและโรงเรียนมาตั้งอยู่ในที่ปัจจุบัน โรงเรียนตั้งอยู่บนพื้นที่ราชพัสดุ มีเนื้อที่ประมาณ 15 ไร่ โรงเรียนบ้านวังตะเคียน จัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมวัย จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้หลักสูตรแกนกลางในการจัดการศึกษา เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และยอมรับในความหลากหลาย นักเรียนส่วนใหญ่เป็นนักเรียนคนไทยในเขตพื้นที่บริการ ซึ่งโรงเรียนบ้านวังตะเคียนมีเขตพื้นที่บริการการศึกษาทั้งหมด 3 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ที่ 3 บ้านท่าอาจ หมู่ที่ 4 บ้านวังตะเคียน หมู่ที่ 7 บ้านวังตะเคียนใต้ และมีนักเรียนบางส่วนเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง พม่า และอื่นๆ โดยนักเรียนทุกคนมีสิทธิ์ได้รับการศึกษาตามกฎหมาย บริบทของโรงเรียนบ้านวังตะเคียน มีนักเรียนทั้งหมด 530 คน ครูประจำการที่ 21 คน ครูอัตราจ้าง 4 คน วิทยากรภายนอก 1 คน ธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน โรงเรียนบ้านวังตะเคียน มุ่งเน้นการจัดการศึกษา เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ มีระเบียบวินัย ใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย พัฒนาร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา อัตลักษณ์ของสถานศึกษา มีวินัย ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ เอกลักษณ์ของสถานศึกษา เทคโนโลยีก้าวหน้า นำพาวิชาการ คติพจน์ของโรงเรียน ปัญญาเป็นหัวใจของนักปราชญ์ สัญลักษณ์ของโรงเรียน รูปพระธาตุหินกิ่ว มีแสงสว่าง สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงิน หมายถึง ความขยันความอดทน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ความกล้าที่จะแสดงออกในสิ่งที่ดีงาม สีเหลือง หมายถึง ความอ่อนน้อมถ่อมตน มีคุณธรรมจริยธรรมที่งดงาม อักษรย่อ วต คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำประชาธิปไตย ข้อมูลแสดงอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา อาคารเรียน 4 หลัง ห้องเรียน 18 ห้อง ห้องปฏิบัติการ 2 ห้อง โรงฝึกงาน 1 หลัง ห้องพละดนตรี อาคารห้องสมุด 1 หลัง อาคารอเนกประสงค์ 1 หลัง อาคารประกอบอาหาร 1 โรงอาหาร สหกรณ์ร้านค้า 1 หลัง อาคารอนุบาล 1 หลัง อาคารกังหัน อาคารออมทรัพย์นักเรียน 1 หลัง บ้านพักครู 4 หลัง ส้วม 3 หลัง 15 ที่นั่ง ห้องปฏิบัติการ 2 ห้อง จัดเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ดังนี้ ห้องคอมพิวเตอร์ 1 ห้อง ห้องวิทยาศาสตร์ 1 ห้อง โรงเรียนบ้านวังตะเคียน จัดการเรียนการสอนในรูปแบบขยายโอกาสทางการศึกษา ซึ่งมีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบการจัดการศึกษาเรียนรวมผู้บริหาร มุ่งเน้นในการจัดการเรียนการสอนโดยทุกคนมีความเท่าเทียมและเสมอภาคทางการศึกษา เด็กในชุมชนเขตบริการต้องได้รับการศึกษาและจัดการศึกษาตามความเหมาะสมของผู้เรียนทุกคน เอกสารร่องรอยในการรองรับการประเมินในระดับประถมวัยมีทั้งหมด 3 มาตรฐาน 18 ตัวชี้วัด มาตรฐานที่ 1 ตัวชี้วัดที่ 1.1 เด็กเจริญเติบโตสมวัย สุขภาพแข็งแรง และมีพัฒนาการด้านการเคลื่อนไหว ตัวชี้วัดที่ 1.2 เด็กมีพัฒนาการด้านสติปัญญาเรียนรู้และสร้างสรรค์ ตัวชี้วัดที่ 1.3 เด็กมีพัฒนาการด้านภาษาและการสื่อสาร ตัวชี้วัดที่ 1.4 เด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์และจิตใจ ตัวชี้วัดที่ 1.5 เด็กมีพัฒนาการด้านสังคมและคุณธรรม มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 กลยุทธ์และเป้าหมายของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2.4 การพัฒนาวิชาชีพผู้บริหาร ครู หรือผู้ดูแลเด็ก และบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.5 การนิเทศครู หรือผู้ดูแลเด็ก และการประเมินการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่อสนับสนุนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้อย่างพอเพียงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม แหล่งเรียนรู้ที่มีความมั่นคงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ 2.9 กระบวนการเฝ้าระวัง การคัดกรองเบื้องต้นสำหรับเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ตัวชี้วัดที่ 2.10 การสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์และการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย ตัวชี้วัดที่ 3.1 หลักสูตรและแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูหรือผู้ดูแลเด็ก ประเมินพัฒนาการของเด็กอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เอกสารร่องรอยในการรองรับการประเมินในระดับขั้นพื้นฐาน มีทั้งหมด 3 มาตรฐาน 18 ตัวชี้วัด มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1.1 ผู้เรียนมีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.2 ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 1.3 ผู้เรียนสามารถนำตนเองในการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารการจัดการสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.1 วิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมของสถานศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.2 นโยบาย ทิศทาง กลยุทธ์ และแผนงาน สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และพันธกิจ ตัวชี้วัดที่ 2.3 ผู้บริหารสถานศึกษา มีภาวะผู้นำทางวิชาการ และบริหารจัดการด้วยหลักธรรมาภิบาล ตัวชี้วัดที่ 2.4 แผนงานและการดำเนินงานด้านการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.5 กระบวนการนิเทศ การปฏิบัติงานของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างเป็นระบบ ตัวชี้วัดที่ 2.6 การใช้สื่ออุปกรณ์ ระบบเทคโนโลยี เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.7 การจัดสภาพแวดล้อม อาคารสถานที่ ความปลอดภัย และสุขลักษณะ ตัวชี้วัดที่ 2.8 สวัสดิการ สวัสดิภาพ แนวทางการป้องกันโรคอุบัติภัย ภัยพิบัติ ตัวชี้วัดที่ 2.9 ระบบและกระบวนการการช่วยเหลือผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 2.10 การเสริมสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง องค์กร และชุมชน เพื่อความร่วมมือในการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ และพัฒนาผู้เรียน มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 3.1 การออกแบบหลักสูตรและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.2 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างสมรรถนะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวชี้วัดที่ 3.3 ครูวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โรงเรียนบ้านวังตะเคียน ขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ที่ท่านให้เกียรติมาแนะนำแนวทางตรวจเยี่ยม และให้กำลังใจนักเรียน คณะครู และบุคลากรของโรงเรียน ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณค่ะ